สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ หายไปนาน ขอกลับมาเล่นสักหน่อยมาต่อกันในเกม Valiant Hearts ใน part ที่ 14 มั้งช่างมันมา ตอนนี้เราอยู่ในเป็นนักโทษนะครับ ต้องการตัวเรา ยังไงอะโอ้โอ้โอ้เฮ้ยทำอะไรวะ ให้ทำอะไรอ่ะ อือหือ ภาพช่างน่าเศร้า เอาให้เป็นต่อวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ9 โมง อ๋อปะตามมันดีกว่า สาเหตุที่เราถูกจับยังไม่รู้เลยครับว่าโดนอะไร หรือว่าผมลืมแล้วไม่รู้ ออกไปสู่แห่งแสงสว่าง ขามีแต่โซ่แต่มือไม่ติดนะครับเอาเดินได้โอ้โห แม่ง cutscene เดินได้อู้เจ๋ง เฮ้ยโซ่แปลกๆ บั๊กเกมนะครับเป็นบั๊กเกม <laughs> เดินต่อดีกว่า เฮ้ยหลุมศพใครวะนั่น เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ถอยหลังไม่ได้ครับ เฮ้ยถอยหลังไม่ได้ อะไรวะ ขอปืนบอกดี ขอปืนตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วนะ แม่ง
Dearest Marie,
อ๋อ
as the war ends for me,
มันจะเอาเรามาประหารนะครับ วันนี้คือวันจุดจบของเรานี่เอง
I've seen too much horror.
อ๋ อ
I hope fate has been more merciful to you.
เราคือนักโทษคน สำคัญ
Time on earth is brief, and mine has been filled with so much joy that I can only be thankful for how much I've been blessed. Most especially for the wonder you brought into my life. This letter is my last. I've been found guilty by a military court for the death of an officer.
เศร้า อ่ะ <laughs> ถึงแม้ผมแปลไม่ออกผมก็เศร้าอ่ะ
It was
แปลเป็นบางส่วนนะครับ
to
เราก็อยากมีชีวิตอยู่รอดนะครับแต่เราก็นะ ที่จริงเราเป็น
Expect
ศัตรูอ่ะ ก็เหมือนตอนแรกอ่ะที่เราเป็น นักโทษของฝั่งศัตรูนะครับที่เราโดนจับ
Though I have come, I know my sacrifice has not been in vain.
อ้าว มาเรา เฮ้ยหรือว่ามันปล่อยเรา ออกจากนักโทษวะอ้าวอะไรวะ
I fought for my country and my liberty.
มันนึกว่ามารับ
My honor is assured.
ทุกๆชั่วโมง อะไรวะ
Since it is the will of God to separate us on earth, I hope we meet again in heaven.
อ้าว เ ห็นถอนไม้ขอนเดียว ไม่กูจะเดินกลับอ่ะ โอ้โห ไม่น่าเลย
Keep me in your prayers. Your loving Papa. Always.
เออ บอกนะว่า
Even though their bodies have long since returned to dust,
เราก็ช่วยทีมเราทุกอย่างแล้วเนี่ย
their sacrifice still lives on.
หมา
We must strive to cherish their memory and never forget.
Never forget. อย่าบอกนะว่า part นี้ผม จบเพียงเท่านี้อ่ะ ไม่จริงมั้ง ต่อเหอะขอต่อหน่อย ต่อไหมหรือว่าให้กูกดอะไรวะ ต้องกด spacebar อ้าว โอ้โห เกมนี้ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งนะครับที่ผม cast จบ เกมเป็นในยุคสมัยสงครามครั้งที่หนึ่งนะครับแต่ในเนื้อเรื่องของมันนี้ คนร้ายคือก็ โดนจับนะครับแต่ตัวการไม่โดนนะผมก็ไม่เข้าใจหรือว่าจะต่อ สงครามโลกครั้งที่สองผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็ <laughs> เอาเป็นเอาว่าก็เป็น แนวดราม่า เป็นแนวใช้ความคิดฮะช่างมัน <sighs> สำหรับ part จบนี้ผมก็ ไม่มีอะไรมาก เล่นเกมก็เล่นเกม ต้องหัดแยกแยะนะครับว่าอันไหนเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องสมมติขึ้นมานะครับก็ พิจารณาก็แล้วกัน นะ สำหรับ part นี้ผมก็ จบไปเกมนะครับไว้เจอกันใน part หน้าดีกว่าสำหรับวันนี้ ผมก็ไม่ได้เล่นอะไรเลยสำหรับ part นี้ผมก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ